ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่ และด้านนอกนี่ก็เป็นบริเวณนอกโรงแรม วันนี้อยู่โรงแรมแห่งหนึ่งในกลางเมืองหาดใหญ่ใกล้ๆกับตลาดกิมหยงใกล้ๆใกล้ๆกับอะไรนะตลาดสันติสุขนะฮะ แล้วก็มานอนพักอยู่ในห้องพักที่นี่นะฮะห้องพักที่นี่ก็โอเคเลยนะฮะก็มีทีวีไว้ดูบอลเนี่ย <laughs> นะฮะแล้วก็ห้องสะดวกสบายมีเตียงสองเตียงสองเตียงแต่นอนคนเดียวสองเตียงแต่นอนคนเดียวอันนี้ก็เสียวหน่อยนะจ๊ะอ่าดึกๆก็ต้องวัดใจกันอีกทีนะฮะแต่ที่แน่ๆวันนี้ก็คงไม่น่ากลัวอะไรมากเพราะว่าตั้งแต่มาแล้วก็มาดูแบบริมหน้าต่างเงี้ยก็มีแบบว่ามีน้องหน้าตาน่ารักมายิ้มให้ตลอดเลยเนี่ยเธออยู่ฝึกตึกตรงข้ามเนี่ย <laughs> ไม่รู้โฆษณาอะไรก็ไม่รู้ยิ้มให้ตั้งแต่มาแล้วเดินเข้าห้องแต่คืนนี้ก็ขอให้ยิ้มอย่างนี้อย่าหน้าสะแยะหน้าใสแล้วกันนะจ๊ะเออเขาบอกว่าในตลาดกิมหยงเนี่ยจะมีอาหารอร่อยเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะลงไปหาอาหารทานดีกว่าไปเดินก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้นะฮะหน้ามอหาดใหญ่นะจ๊ะใครเป็นชาวหาดใหญ่มาดูพี่เจด้วยมีมีมีโซคูมาเล่นด้วยโจ๊กโซคูโจ๊กโซคูมานะฮะสนุกแน่นอนวันนี้ แล้วเจอกัน